กว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา เราผ่านอะไรกันมาบ้าง จะเริ่มเล่าความหลังครั้งก่อนเก่าเมื่อเข้าวงการ กว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ เราผ่านอะไรมา เหมือนนิทานเรื่องเก่านำมาเล่า เป็นผู้เฒ่าเล่าความหลัง ย้อนไปเมื่อ พ.ศ. 2537 การเริ่มต้นอาชีพเชฟ ย้อนไปเมื่อ 30 กว่าปีก่อน ร้านอาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยยังมีน้อย เราเป็นแค่หนุ่มน้อยคนหนึ่งที่ตามหาฝัน จบการศึกษาแค่ ม.3 ได้โอกาสเข้ามาทำร้านอาหารญี่ปุ่น โดยการชักชวนของญาติพี่น้อง ในการทำงาน ผมมีหน้าที่รับผิดชอบการล้างหม้ออยู่ 2 ปี โดยยังไม่เคยได้ฝึกเป็นเชฟเลย นอกจากล้างหม้อก็ล้างผัก ล้างทุกวัน หม้อกองท่วมหัว หัวหน้างานก็ชอบแกล้งโยนหม้อใส่ตลอดเวลา เบื่อแล้วอาชีพนี้ ไม่อยากทำแบบนี้แล้ว เบื่อคน เบื่องาน ไม่อยากทำแบบนี้แล้ว นี่คือปฐมบทแห่งการเริ่มต้นอาชีพของผม